เรื่องของเราจริงๆนะ บางทีเจ้าที่รู้จักกันว่าเคยขายอันเนี้ยเอาเลิกขายไปเป็นปีๆยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เพราะเราอยู่แต่ตรงนี้ไง
เจ๊เล็กอยู่แต่กับครกตัวเองนะ
จริงคุณโจ
เอาหายไปไหนมาแล้ว <laughs> แม่
จ้า
แม่ค้าน้ำนี่ยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่เอ ขายดีขายดีนะคะ
<laughs> แม่ค้ามากกว่าแม่ค้าน้ำผมอยู่ <laughs> ใครกันแน่ที่หาย ขอบคุณนะฮะขอบคุณสำหรับ
พี่เป้100 บาทลูก
น้ำ กล้วยหอมกล้วยหอมกับมะม่วงนะ
ค่ะพี่นันทนาการมาจากน้อยหนาค่ะ
เจ๊เล็ก อาจจะได้ดูดก่อนก็ได้อะ ดูดก่อน
ไม่เอาหรอกเจอ น่าจะให้เราดูดก่อนก็กัดฟันสู้ พี่เล็กส่งครกเหรอคะ
<laughs>
พี่เล็กเสร็จพอดีพอไม่เอ่ย
เผ็ดพอดี
จ้ะ
ไม่ต้องเผ็ดเยอะ
น้องเป้ลูก อุ้ย
อยากกินหลายอย่างนะแต่ว่ากลัวกินไม่หมด
ได้
นี่ก็สองอย่างแล้ว สองอย่างแล้วเป็นนั่งกินเรื่อย
เรื่องอ่ะมันเอาเปิดหน้าเปิดตาหมดไม่ได้ที่เนื้อที่ไม่พอ เราต้องอุบมุมนี้แล้วอัดน้ำแข็งไว้
อ๋อนี่ยำปลาเงี้ยน
แต่ว่าหนูฟิตมา
ยำปลาเงี้ยนนะ
คุณโจไม่ติดเพลงเหรอ
ไม่ เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขารู้งานนะติดเพลงนะเจ๊เล็กไม่ธรรมดานะ
เป็นห่วง
<laughs> เออ
เราแอบเป็นห่วง
ครับ ยำปลาเงี้ยนอันนี้ยำไปเลยเหรอหรือแยก
จ๋า ยำไปเลยค่ะคุณโจ
โอ้ยำเลยยำเลย
สวัสดีจ้า
มีตำซั่วปะ
นี่
นี่จ้ะ
ตำซั่วปูปลาร้า เออ
โชะใส่เข้าไป
แล้วพรุ่งนี้จะมาไหมอะ
โชะใส่เข้าไป
จะมาไหมไม่รู้อะ
แล้ววันนี้ไปขายใครอะ ก็ไม่อยู่บ้านไม่เก็บบ่ายอะ
เนี่ยเรือพรุ่งนี้ข้ามเก็บหอยก่อน
แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโทรหาว่ามีไม่มีเลยช่วยกรุณาโทรมาหาหน่อยนะ
ได้
จะเอาอะไรสั่งน้อยหนาไว้ลูก
ตำซั่วปูปลาร้า
นี่แล้วเจ๊ก็มาขายของบ่ายไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วไอเนี่ย ทำอะไรได้บ้างอะ ยำหอยแครงก็ใส่เข้ากับอะไรเนี่ย อันนี้แมงดาค่ะลูก ไม่ดาไม่ดา
ม้าแคลง
แล้ววันนี้จะลองกินข้าวโพดไหมเนี่ย
นั่น
อ้าว
มีฟรีหรือเปล่าทำดิ
เราไม่มีเป็นฝักอ่ะ
นี่ไง ชี้อยู่
ม้าแคลงม้าแคลง
แล้ววันนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวเจ๊หยิบให้เดี๋ยวระวังน้องดึงนะลูกนะเดี๋ยวเหมาร้านเจ๊ละยุ่งเลยนะ
เจ๊ได้กลับบ้านไววันนี้
เสร็จจอนเลยล่ะ
เจ๊จะกลับบ้านไวไว
พี่เล็ก อันนี้พี่เล็กใส่ยอด ได้จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ต้องจอดตรงนี้ใช่ไหม
เราไม่ยุ่งนะ เดี๋ยวให้น้องเอาใจเลยค่ะ
ได้ดู YouTube ช่องพี่ด้วย
อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับที่เขาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม
แต่เขาไม่ได้กด subscribe
ว้า <laughs> โอ้พี่กดให้ผมหน่อยไม่ได้เสียตังค์นะพี่กดให้เลย
เราไม่ได้กด subscribe
กด กดสับ
จะปักตะไคร้
ล้อเล่นล้อ
กดฟรีพี่ไม่ได้คิดตังค์นะกดให้หน่อยครับ ทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปนะฮะรบกวนกดให้หน่อยนะครับบางคนแอบเข้ามาดูเฉย
ถ้ากดอีกรอบคือเป็นการยกเลิกปะ
อ๋อยกเลิก เอาครั้งเดียวพอกดครั้งเดียวพอ
เอา
ถูกใจ
ครับ
จ้ะ
ร้านไหนจ้างมารีวิวก็ไปหมดครับ
จากร้านคุณเบิร์ต
เอาร้าน
ร้านพี่เบิร์ดที่ยมยำ
ใช่ครับ
เรากินมาแล้ว
เอากลับบ้านเนาะเอากลับบ้าน
ไปกินมาช่องเขานั่นแหละฮะ
ครับ
แต่ยังไม่ได้กด subscribe นะ
เอาอีกแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เขามีเมนูใหม่อะ
กดละฉันกดไปแล้ว
ยำไข่
กดอีกรอบคือยกเลิก
ยำ
โจทำไมต้องกลืนน้ำลายอ่ะ
เดี๋ยวนี้
อะไรติดคอ
เดี๋ยวนี้พี่เบิร์ดมีหอยดองอร่อยมากเอ้ยไม่ใช่หอยดองปูไข่ดองนะอร่อยมาก
ใช่ใช่
หอยแมงภู่
ใส่ถุงใส่ถ้วย
อันนี้ใส่
จ้ะ
ใส่ถุงด้วยถ้วยด้วย
ถ้าแซลมอนยำกับอะไรที่มันเข้ากันนะ
ถ้าในความรู้สึกส่วนตัวที่ชอบนะแซลมอนพริกเผา
เหรอ
ชอบเองส่วนตัว
เอายำแซลมอนพริกเผากลับบ้านหนึ่ง
ได้ หรือถ้าใส่ปลาร้าพริกเผาล้าโดน
อ่ะลาก็ลาเออเอาเลยพริกเผาลานะ
จริงๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พักหลังๆลูกค้าชอบสั่งเป็นสไตล์ให้พูดแล้วคือ
ก็คือน้ำลายเนาะพริกเผาลา
พริกเผาปลาร้าคือเราไม่ต้องไปตัดให้มันหวาน มันจะไปหวานมันพริกเผา แล้วมันจะนวลนวลนัวขึ้นไปอีก นัวพริกเผาอะค่ะ
แม่ค้าปากหวานนะ
ค่ะ คุณโจให้พี่กดอีกรอบไหมคะ
ไม่ให้กดเอารอบเดียวพอ
กดอีกรอบเป็นการยกเลิก
กดอีกรอบไม่ได้
โดน
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณโจทีหนึ่งอ๋อหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเอาพี่โจเร็ว
เอาแล้วจะนั่นเหรอ
ถ่ายรูปเฉยๆ วันนี้เจอเจ้าของบล็อกเกอร์นะฮะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปส่องดูหน้าชัดๆนั่นแหละค่ะ กดยกเลิก
กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ
โจหยอกเดี๋ยว
ปากแค่เย็นหนึ่งแล้วก็นั้นเขียว
ไปบ้านหนูเนี่ย เล่นเป็นฝักเลยแหละ
โอ้
เอาถ้วยไปด้วยไหมลูก
นี่เมนูอะไรครับ
กุ้งสุกแมงภู่ค่ะคุณโจ
โอ้ อันนี้ใส่ถาดปะ
ใช่
เออ
ลูกค้าชอบเซลฟี่ไหมคะ หนูจะใส่ถาดแดงแต่งจานสวยๆให้โอเคมาถาดแดงสองใบ
อันนั้นอาจารย์
คือคนยังไม่ล้นเรามีเวลาเอาใจ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่เลย
ค่ะ
โอ้มาจากเชียงใหม่เลย
จะไปไหนนะฮะ จะไปนราธิวาส
โอ้โห
ไปทำอะไรอ่ะ
ดูกันนะลูก ไม่ใช่ใกล้ๆ
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ฮะ
เชียงใหม่ต้องไปกินร้านเต๋อตำระเบิด
เอายังอยู่เหรอฮะร้านนั้นยังอยู่
เจอ
ไม่เกี่ยวกับผมเนาะ
ยังอยู่ฮะร้านนั้นนะ
คุณจะไม่จอนะคะ
ไม่ครับ ว้าว เดี๋ยวมาดูการจัดจานของเจ๊เล็กนะ
จ้า
นั่นน่ะลูกค้าหน้าร้าน
หลังจากร้านป้าเล็กไปที่ไหนต่อ
อ๋อ ไม่ <laughs> นครชัยศรีเหรอ
เด้อ เด้อเด้อ อ่า
ไปนครใจ
เพิ่งไปกินมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แกช่วงนี้แกไม่ได้ไลฟ์สดเพราะเฟซโดนบล็อก30 วันแกเลยไม่ได้ไลฟ์
หนูแซวอยู่เด็กคุณโจ
<laughs> ก็คุยกัน
แซวแซว
ตลอดอ่ะ
อันนี้แฟนคลับตัวจริง
แฟนคลับตัวจริง
ตลาดไฟฟ้าเนาะ
ตลาดการไฟฟ้าเหรอ
ตลาดไฟฟ้าครับ
เออแล้วคุณโจ พี่ถูกใจพี่ถูกใจ
เขาเป็นแฟนคลับตัวยง
จ้ะ
สวัสดีครับสั่งก่อนได้ก่อนนะ
ดูก่อนนะคะ
อันนี้กำลังตัดอะไรครับผม
จ๋า
<laughs> ก็บอกว่าตัดหอยดิตัดหอย
เออตัดขนหน่อย
แน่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  <laughs> หนึ่งสอง สาม อันนั้นสามหอยเหรอ
จ๋ากุ้งสุกค่ะคุณโจ กุ้งสุกแมงภู ไม่คิดถึงกันแล้วค่ะ แล้วหนูจะบอกให้นะคะ เราจะขายของราคาให้เลิศด้วยค่ะ นะถึงจะแบบเนี้ย ตามหลักเราไม่ค่อยใช้คำนี้หรอก เนี่ยนี่คือเราจะคิด100 บาท
อ๋อนี่100
นะคะ เราจะให้ทานเราคิดถึงกันค่ะ
เรามีหมึกด้วยนะ
ใช่ โจน่าทานจ้ะ
มีหมึกด้วยเหรอ
จ้ะคุณโจ้
โอ ตัวเบลอเลยหมึก
อันนั้น 100ลูก
คัดพิเศษหมึกคัดพิเศษ
จ๋า แต่ปลาหมึกกุ้งสุกแมงภู่
สุดท้ายหาหน่อยอีอาร์อ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า แต่ว่าตัวนี้จะไปโดนค่าปลาหมึก
อ๋อ
ค่ะตัวเนี้ย
ช่วงนี้หมึกแพง
อันนั้น 100ค้าขายเอาไว้ให้คิดถึงกัน
ตั้ง3 โมง
บ่ายสองนิดๆขายแล้วค่ะ อืม หมึกแท้ค่ะไม่ยัด
โอ้นี่สั่งเป็นนะเนี่ยได้กินของน่ากินจังเลย
จ้ะ
สามอย่าง
เราสามอย่าง
จ้ะ
สามอย่าง
หมึกตัวที่มือจะคิดไป80 บาทเป็น180 บาท
ได้ค่ะ
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะฮะ น้ำตาร่วงครับ
เจอ
<laughs> ขนหน้าแข้งไม่ร่วง
รวมกับติดกับป้าเนาะ
ก็สนใจนี่ไป
บางท่านถึงขั้นต้องยืมจานไปกรุงเทพเลยนะคะ
เหรอ
เดี๋ยวขอเป็นวิดีโอตอนที่ป้าเล็กลาดอ่ะปี
ได้ค่ะ
ได้
เดี๋ยวปรุงน้ำยำอีกนิด
ชอบหวานหรือชอบไม่ชอบหวาน
ชอบอ่ะ
อ๋อชอบหวาน
นี่อะไร
น้ำยำเยอะๆฉ่ำๆไปเลย ล้นถาดไปเลย
จ้ะ
นานายยิ้มหน่อยดิจ้าออกกล้องอาจารย์ไม่สบายเหรอ
มาแล้ว ไม่
จ้ะเสร็จแล้วลูก
นี่คือร้านป้าเล็กนะคะที่ประจวบ ว้าวน้ำยำ แซ่บเวอร์ น้ำลายไหลเลยอ่ะ
แล้วหอมมะนาวค่ะ
อะไรใครวิบวับวิบวับแถวเนี้ย
<laughs> ใช่ นี่นะคะ
วิบวับ่วิบวับ
นี ถูกใจไหมคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะ
โอเค เดี๋ยวมาเอานะครับอันนี้ก่อนเดี๋ยว
จ้าได้ เอาจานแบ่งไปหน่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะ อันนาดูแล
ของออฟใส่ยังเอ่ย ใส่แล้ว
จ้ะอันนี้180โล
ยั่ว
เดี๋ยวให้น้องเอาจานไหนไหม
เยอะๆจ้า มาจากเชียงใหม่นะเยอะๆจ้า
เอา นะ ได้ได้ลูกดูจานให้พี่ใส่เศษอาหารหน่อย
โอ้เยอะๆจริงด้วย
เออใส่เศษก็ได้ฮะใส่เศษก็ดี
ลูกใส่ ดูแลลูกสองใบนะ
ใบเดียวก็ได้ฮะ
ใบเดียวก็ได้
ได้จ้ะได้ คือเราบอกแล้วถ้าเรามีอันนี้ใช่ไหมลูก
นะครับลูกค้าสั่งเสร็จแล้วก็มานั่งริมเขื่อนนะมีริมทะเลครับบรรยากาศ ไม่ได้คิดตังค์นะริมทะเลนะฟรีนะฮะ แต่ว่าสั่งของร้านเจ๊เล็กไปทานนะฮะ
พี่สั่งกับใคร สวัสดีค่ะพี่ เผ็ดยังไงจ๊ะ
เพชรฉันโคตรวิบวับวิบวับ
ได้
<laughs> น่าร้องให้ฟังหน่อยดิเจ๊เล็กดีกว่าเจ๊เล็กร้องวิบวับให้ฟังหน่อย อันนี้
นึกไม่ออกแล้วอ่ะ
เพชรของฉันวิบวับวิบวับอะไรอ่ะ
เล็บผมโคตรวิบวับวิบวับนะ
นี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาท่อนนี้ไปทำเป็นท่อนหัวเหรอ <laughs> ร้องจบไหมถามจริงร้องจบไหม
จบ
ขึ้นหน่อยขึ้นต้นหน่อย
ไม่ได้บังคับจิตใจเหรอ
<laughs> โอ้โห วิบวับวิบวับน่าดู
คุณโจน้อยหน่าแปลกนะคลิปคุณโจเนี่ยจะนึกไม่ออกเสมอเลย
<laughs>
ลูกดูแลพี่เลย70 บาทลูกปูม้าหอยแครงปะ
ม้าแคลงม้าแคลง
จ้าม้าแครงนะลูกจ๋า
มันอยู่ไกลอยู่ไกล
พี่ถูกใจดูคุณโจไม่ได้ทานแล้วนะคุณโจ
ฮะ
นู่นนะไม่ได้ทานแล้วขาย
หมด อ๋อ <laughs> เขาไลฟ์อยู่เขาไลฟ์สดก่อนนี้ก่อนจะกินเขาต้องไลฟ์สด ลูกค้าไปไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้ทานละ แต่พี่แฟนคลับคุณโจจริง
ครับ
นาของพี่เกิก100ลูก เนี่ยหนูทำบินนิโท2 ใบแล้วหนูจะหันกลับมาทำลูกค้าเจ้าที่ทานไปเมื่อกี้นะคะ
อ๋อใส่ถุงใช่ไหม
มีแยกน้ำกลับบ้านอีกนะคะ
โอ้ ทานที่นี่ด้วยแล้วกลับบ้านด้วย
จ้า
อันไหนเขาจะไป อะไรนราธิวาส
ก็ เอาไปไว้เผื่อ
ระหว่างทางเนาะ
ทานกลางทางหรือว่าเดินทางเนี่ยเหล่าม้ากุ้งค่ะคุณโจ100 บาท
ครับ100 บาท
ค่ะ How many dollar
100ก็ตอนนี้มันดอลลาร์32ดอลลาร์ขึ้นนะตอนเนี้ย
อ๋อ
32จุดเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ดีมากเลย
แล้วมีใครสั่งอะไรไหมลูกไม่มีนะดูแลแม่จะดูแลพี่
มีเมนูหน้าร้านเลยนะคะ
ดูก่อนนะคะ
เมนูอะไรจ้าอันนี้
จ๋า กุ้งสุก หมึกแมงภู่ค่ะ
กุ้งสุกหมึกแมงภู่โอ้
เหมือนเดิมนะคะเจ้าเดิมนะคะ
อ๋อหมึกนี่หมึกนี่หมึกนี่ นี่ลูกค้าที่มาจากเชียงใหม่นะสั่งทานที่ริมเลแล้วก็สั่งกลับบ้านนะ เยอะมากนะฮะ เป็นเมนูที่มีราคานะฮะ
อ๋อไว้ให้หนูชุบนะคะ น่าเออหันหลังหาลูกค้าสิลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีของเล่นใหม่มีอะไรที่แขวนไอ้นั่นนะ <laughs> ถลนตุบแล้วยุ่งนะนะ
ฉลาดนะฉลาดนะ
เออมีของเล่นใหม่นะที่แขวนยำนะดู เออนี่ถุงขาดแล้วก็ยุ่งเลยนะครับ
ได้จ้า
สวัสดีครับสั่งได้เลยนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะค่ะ คุณโนเล่สวัสดีค่ะ จ๋าได้คุณโนเล่สักครู่นะคะจ้ะ ตามเลย ใช่จ้ะ
ยั่วๆเลยจ้า
คุณเจ ตาเดินลงโจดู
ยั่วๆเลยจ้า ตามด้วย
เนาะเจ๊เล็กมีเสือลูกเอาเสือปูนั่งไหมคะ อ่า เผ็ดอยู่ค่ะ ลูกค้าบอกหนูได้เลยว่าลูกค้าเป็นคนทานเผ็ดเผ็ดประมาณไหนดีกว่าหนูจะเอาใจ ลูกค้าทานเผ็ดประมาณไหนดีจ๊ะ
สวัสดีครับสั่งได้เลยนะครับว่างอยู่นะ
รู้แต่คือว่าเป็นคนที่ไม่ทานเผ็ดเลยโอ
เอาตำปูถุงหนึ่ง
ได้ค่ะพี่สักครู่นะคะ
นา
จ้ะหนู mark ไว้เลยหนู mem ไว้ในสมองหนูแล้ว นะใส่ mem ไว้เรียบร้อยไอ้น่ะส้มตำปูหนึ่งนะลูก ใส่ไว้ในสมอง
แต่ใน Memory
<laughs> memory เออ
Error
เออเรื่องก็SunitJoมานี่แหละ
<laughs>
แพ้ความหล่อ
โอ้ยพวกคุณเลย
หล่อไปหมด
รอไปหมด
เนี้ยหนูร้านยายหมวยเล็ก
มานะลูกจับคู่ให้แม่หน่อยนะ ส้มตำปูลูก เอาเถอะเอาหลบไปนะเห็นว่าแม่ แซลมอนพริกเผาลา นะอันนี้จะเหมือนเดิมนะลูกนะ180นะ
ตำปูนะครับ ส้มตำปู
ร้อย โอ้ครึ่งตัว
<laughs>
นะต้องทำใจ
นี่ทั้งตัวเลยเหรอ
ลูกค้าสั่งหนึ่งตัวค่ะคุณโจ
โอ้โห หนึ่งตัว
ครึ่งทานที่นี่อีกครึ่งกลับบ้านค่ะ
ทานที่นี่ด้วยเหรอ แล้วใส่จัดจานไหมครับ
จัดค่ะ
จัดด้วยนะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูเจ๊เล็กจัดจานยำ ไข่ แมงดา โอ้โหวิบวับวิบวับน่าดูนะนี่ครับ
ค่ะ จะไม่นานหรอกนะคะพี่จ๋า
พี่จ๋า
อือหือ
พี่จ๋านะไม่ใช่ผัวจ๋า
<laughs>
<laughs> พี่จ๋าพี่จ๋า
ตัวจ๋าก็โดน
ผัวจ๋าต้องเรียกกลางคืนเนี่ยใช่ไหมหลังเลิกงาน
น่าจะไม่มีแรงเรียกอะนะคะ
<laughs> จริงเหรอไม่เชื่อหรอก ไปถึงก็หลับเลยใช่ไหม
ไม่หลับไม่หลับไม่ว่าเรียกโจจ๋านะงานเข้า
<laughs> มีบ้านแตกสลายขาดใช่ไหม <laughs>
<laughs> เรียกโจจ๋าในงานเข้า
โอ้ยอย่าห้ามละเมอผิดนะไม่ได้นะ ฟังมาหลายคู่แล้วนะพวกละเมอผิดเนี่ย
จ้ะ
<laughs> แล้วหนาเคยละเมอเปล่า
แมงดาก็คุณโอเล่คะแมงดาก็เผ็ดน้อยเหรอคะ โอเคค่ะ
นี่
คุณโอเล่ทานที่ไหนล่ะคะ
โอ้น่ากิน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 
ใส่ถาดแล้วหนูอาจารย์แบ่งให้เอาไหมคะ
แต่ถาด นี่ทานริมเขื่อนได้นะริมเขื่อนอ่ะทางนี้ก็ว่างอยู่
ถาดแดงใบ คุณโจระวังกล้องนะ
ครับกล้องผมกันนะกันน้ำเชื่อมได้ครับ
จ้ะ แต่กันน้ำปลาไม่ได้หรอกเชื่อหนูดิ
น้ำปลานี่วันนั้นโดนบีบเข้าลูกตานี่โอ้โหแสบทั้งวันเลยครับ
<laughs>
<laughs> ใส่โพดม่วง
เดี๋ยวไม่นานหรอกนะคะ
อ๋อก็จะใส่โพดม่วงแล้วก็เสิร์ฟนะ น่ากินมาก ยั่วๆจ้านะครับ อื้อหือ ดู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  คุณผู้ชมดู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 โอ้โห น่ากินมาก <laughs> ผมไม่ใช่เอิร์ธนะนี่นี่ดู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  อื้อหือน่ากินมาก
เป็นพริกขี้หนูสวนอย่าตกใจว่าไม่เผ็ดนะคะ
ยั่วๆจ้า อ่าฮะ
ดูแลให้ค่ะ
ยั่วๆจ้า นะครับ
แป๊บเดียวนะคะ ก็ยังกลัวเผ็ดนะบอกให้สีพริกมันแอบอยู่